อะไรกันนักกันหนากับตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติ ครั้งหนึ่ง คนแบงก์ชาติก็รู้ใช่ไหมประธานบอร์ดที่มาจากฝ่ายการเมือง เข้ามาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ กระทั่งแค่จะแตะที่ตัวคุณยังแตะไม่ได้เลย
อืม
เพราะภูมิคุ้มกันของคุณโคตรสูงเลย คุณจะ worry อะไรกับโต้งกิตติรัตน์ที่ทางฝ่ายการเมืองก็จะส่งเข้ามาเป็นประธานแบงก์ชาติครั้งนี้
อืม
แต่ขณะเดียวกันก็ตั้งคำถามกลับไปที่ฝ่ายการเมืองทำไมจึง เลือกคุณโต้งกิตติรัตน์ เข้าไปทำหน้าที่ประธานบอร์ดแบงก์ชาติต้องการอะไรธงคืออะไร
เออทั้งที่รู้ว่าเสนอมาเจอแรงเสียดทานแน่นอนรู้แต่แรกอืม
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง คนแบงก์ชาติไม่ดี เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องโต้งกิตติรัตน์ไม่มีความสามารถแต่มันเป็นเรื่องวิธีคิด มันเป็นเรื่องอ g e n d a ของแต่ละคน คนแบงก์ชาติที่ต่อต้านชื่อโต้งกิตติรัตน์เนี่ยคำอธิบายของคุณคืออะไร มากกว่าคำว่าเอ้ย มีตราการเมืองประทับที่หน้าผากกูไม่เอามากกว่านั้นหรือเปล่า ขณะเดียวกันเราก็ถามฝ่ายการเมือง ผ่านกระทรวงการคลังที่เสนอชื่อโต้งกิตติรัตน์เนี่ย ธงของคุณคืออะไร
อืม
ทั้งหลายทั้งปวงเรามองข้ามคนแบงก์ชาติดีไม่ดี และเราข้ามประเด็นคุณกิตติรัตน์เก่งไม่เก่ง คุณโต้งกิตติรัตน์เก่ง เรายังพูดเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ครบเครื่องอ่ะ
ถ้าเทียบ ชื่อที่ถูกเสนอโดยคลังก็คือโต้งกิตติรัตน์ ไปเทียบกับอีกสองชื่อที่เสนอโดย
แบงค์ชาติ
ผู้ว่าแบงก์ชาติผู้ว่าแบงก์ชาติเสนอสองชื่อ
อืม ค่ะ
หนึ่ง
คุณกุริศสมบัติสิริ
คุณกุลิศสมบัติสิริสอง
อดีตปลัดพลังงาน อาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์
สุรพลนิติไกรพจน์
นักกฎหมาย
ถ้าเอาโปรไฟล์ของทั้ง3คนมาเทียบกัน ก็ต้องบอกว่าโต้งกิตติรัตน์ครบเครื่องกว่าเยอะ
ใช่ทั้งตลาดเงินตลาดทุน
ครบเครื่องกว่าเยอะ
มีประสบการณ์
ครบเครื่องกว่าเยอะครบเครื่องจริงๆ ครบเครื่องจริงๆใน 3 คนนี้
ถ้าเฉพาะ3คนนี้นะที่อยู่ในแคนดิเดตณตอนนี้
คุณโต้งกิตติรัตน์ผ่าน การบริหารราชการแผ่นดินในภาพใหญ่ระดับประเทศมาแล้ว
รองนายก
เป็นรองนายกเศรษฐกิจเป็นอดีตรมวคลังเป็นอดีตรมวพาณิชย์
คุมเศรษฐกิจ โอ้โหคุมหมดเลยนะทั้งคลังทั้งพาณิชย์เคยมีประสบการณ์
ถูกไหม
ใช่ค่ะไม่เท่านั้น
เอาโปรไฟล์ของโต้งกิตติรัตน์ไปเทียบกับคุณกุริศอดีตปลัดกระทรวงพลังงานไปเทียบกับอาจารย์สุรพลอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ต้องรับในข้อเท็จจริงว่า
แตกต่างมาก
โต้งกิตติรัตน์ครบเครื่องจริงๆแต่โอเค
ค่ะ
เราบอกว่าทั้งหลายทั้งปวงมันอยู่วิธีคิดและ agenda เฉพาะตัวเฉพาะกลุ่ม เฉพาะตัวเฉพาะกลุ่มคนแบงก์ชาติคิดอะไรอยู่ elite และเทคโนแครตที่ back up คนแบงก์ชาติต่อต้านโต้งกิตติรัตน์เนี่ยธงของคุณคืออะไร agenda ของคุณคืออะไรฝ่ายการเมืองตอบอีกทีคุณต้องการอะไร
ทำสองฝ่ายเลย
ถามสองฝ่าย
เออ
โอเคแต่ต่อไปนี้ เพราะเมื่อวานเราบอกแล้วนะทั้งสองฝ่ายต่างก็มีบทเรียนเมื่อครั้งส่งอาจารย์โกร่งเข้าไปเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติ ย้อนกลับไปสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ค่ะ
ตอนนั้นโต้งกิตติรัตน์เป็นรองนายกเศรษฐกิจเป็นรมว.คลังแล้วก็สลับไปเป็นรมว.พาณิชย์ขณะที่เป็นรมว.พาณิชย์ก็ยังมีสถานะเป็นมือเศรษฐกิจของรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ค่ะ
ถูกไหม
ตามนั้นเลย
สมัยนั้นเนี่ย ฝ่ายการเมืองสมัยนั้นเขาส่งชื่ออาจารย์โกร่งเข้าไปเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติ
ค่ะ
ไม่ใช่คนแบงก์ชาติ ไม่ต่อต้าน
อืม
แต่เขาไม่กล้าแสดงออกรุนแรง
อืม
เพราะอาจารย์โกร่ง
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
เป็นครูบาอาจารย์ของคนแบงก์ชาติก็ต้องเยอะแยะ
อืม
เพราะอาจารย์โกร่งเป็นคนที่มีทุนทางสังคมสูงสูงจนกระทั่งคนแบงก์ชาติ ก็ไม่กล้า
ค่ะแต่รู้สึก
รู้สึกแต่ไม่กล้า
ค่ะ
ครั้นเมื่ออาจารย์โกร่งเข้าไปเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติเสร็จสรรพเรียบร้อย
อืม ทำอะไรได้บ้าง
มันก็พิสูจน์กันแล้วฝ่ายการเมืองก็ต้องตระหนักว่าแม้กระทั่งคนที่ไปทุนทางสังคมมหาศาลอย่างโกร่งวีรพงษ์รามางกูลเข้าเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติแล้วไปทำอะไรไม่ได้เลย
อืม อืม
ทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่เรื่องเดียว
ค่ะ
คนแบงก์ชาติก็ตระหนักว่าแม้ประธานบอร์ดแบงก์ชาติถูกเสนอชื่อเข้ามาโดยฝ่ายการเมือง ก็รู้ว่าประธานบอร์ดแบงก์ชาติมันก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ถูกไหม
ค่ะ
แล้วคนแบงก์ชาติจะ worry อะไรขณะเดียวกัน ฝ่ายการเมืองต้องการอะไรที่พยายามจะยัดชื่อคุณโต้งเข้าไปอีกผมก็ไม่รู้ผมก็ตั้งคำถามกับทั้งสองฝ่ายผมสมดุลที่สุดแล้วล่ะ
อืม
แต่คราวนี้ ผมก็พยายามจะนึกหาสาเหตุอะไรวะ อาจารย์โกร่งไปเป็นประธานแบงก์ชาติหน้าผากก็มีตราเพื่อไทยติดอยู่นี่หว่า ก็ไม่หือไม่อือกันสักเท่าไหร่ครั้นมาครั้งนี้ โต้งกิตติรัตน์ไปตั้งข้อรังเกียจเพราะมีตราเพื่อไทยประทับอยู่ที่หน้าผากโอ้แล้วมันต่างกันมันต่างจากสมัยที่อาจารย์โกร่งเข้าไปเป็นประธานบอร์ดอย่างไรอันนี้ผมก็ตั้งคำถามไง
อืม ค่ะ
ไล่ไปไล่มาผมชักสงสัย
ค่ะ
ย้อนกลับไปสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ค่ะ
โต้งรองนายกเศรษฐกิจรมว.คลัง มีบทบาทอย่างสำคัญในการคัดท้ายนโยบายการเงิน การคลังและพยายามที่จะเข้าไปคัดท้ายนโยบายการเงินของประเทศเกิดการปะทะกับแบงก์ชาติ ผู้ว่าสมัยนั้นก็คือดร.ประสานไตรรัตน์วรกุล
ใช่ค่ะอาจารย์ประสาน
เขาปะทะกันรุนแรงมากแรงถึงขนาดครั้งหนึ่งคุณโต้งกิตติรัตน์เนี่ยรองนายกเศรษฐกิจรมว.คลังสมัยนั้นเคย ทำบันทึกถึงผู้ว่าแบงก์ชาติถึงดร.ประสานผู้ว่าแบงก์ชาติ สั้นๆในวิกฤตของประเทศ ไม่ว่าคลังหรือแบงก์ชาติต่างก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบ
ค่ะ
จะท่องคำว่าระยะยาวและยั่งยืนเท่านั้น
เป็นเรื่องของ
ไม่ได้ จะท่องแต่คำว่าระยะยาวและยั่งยืนไม่ได้ ไอ้ความวิบัติที่เห็นอยู่ตรงหน้าเราจะช่วยกันแก้อย่างไร
อืม
และแพทเทิร์นของทั่วโลกการเงินและการคลังมันต้องคู่ขนานมันต้องไปในทิศทางเดียวกัน
มันจึงจะฝ่าวิกฤตได้ในสถานการณ์นั้น
อะไรประมาณนั้น อะไรประมาณนั้น
ๆค่ะ
สมัยนั้นมันแรงขนาดที่คุณโต้งกิตติรัตน์ ทำบันทึกไปถึงผู้ว่าแบงค์ชาติด้วยข้อความอย่างนั้นคุณคิดว่าด่าไหมล่ะ
อืม
เราต้องร่วมกันรับผิดชอบ
อืม
ในปัญหาที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า
เห็นตรงหน้าและเฉพาะเร่งด่วนด้วย
ถูกไหมขณะเดียวกัน
ณตอนนั้น
ทั้งอาจารย์โกลง ประธานบอร์ดแบงค์ชาติและทั้งรองนายกเศรษฐกิจโต้งกิตติรัตน์พยายามที่จะขายความคิดเรื่องลดดอกเบี้ยนโยบายลงมานิดนึงดีไหมเพื่อประคับประคอง ค่าเงินบาทไม่ให้มันแข็งนัก
ค่ะ
ไม่ถึงขั้นฝืนตลาดแต่ว่าบริหารจัดการให้มันลงมาสักนิดหนึ่งเครื่องมือในการบริหารจัดการ
อืม
ที่น่าจะหยิบฉวยมาใช้ก็คือลดดอกเบี้ยนโยบายลงมา
ค่ะแต่แบงก์ชาติไม่เอา
แบงก์ชาติเหมือนปัจจุบันเหมือนยุคนี้เลยเฮ้ยไม่ได้
ยืนยันคำเดียว ยืนยันคำเดียวไม่
บริหารภายใต้กรอบเงินเฟ้อ
ค่ะ
ไอ้คำว่าภายใต้ บริหาร นโยบายภายใต้กรอบเงินเฟ้อมันแปลว่าอะไร รูปธรรมมันคืออะไรอธิบายยากว่ะว่างๆผมจะอธิบายให้ฟังก็แล้วกันนะครับผมก็ฟังเขาพยายามทั้งสองฝ่ายก็กรอกใส่หูผมผมก็อยู่ตรงกลางผมจะตายซะให้ได้พยายามที่จะสังเคราะห์ไอ้ชุดความคิดที่มาจากซ้ายที่มาจากขวาและหาจุดที่มันควรจะไปต่อซึ่งผมก็ยังหาไม่ได้
อืม อืม
สิ่งที่ผมทำได้ก็คือผมเล่าให้ฟังว่าซ้ายว่าอย่างไรขวาว่าอย่างไร
กล่าวว่ายังไงคุณผู้ชมคุณฟังก็ดูเอา
สมัยนั้นประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะขนาดประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะอาจารย์โกรงนะ รองนายกเศรษฐกิจนะ เขาบอกว่า บริหารจัดการค่าเงินบาทด้วยการ ลดดอกเบี้ยนโยบายลงมานิดนึงได้ไหม
อืม
ถูกต้องไหม
ถูกต้องในหลักการ
ปรับวิธีการบริหารจัดการความมั่งคั่งที่ปรากฏอยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศสักนิดนึงไหม
อืม
ไม่ได้แปลว่าจะล้วงควักมาตั้งกองทุนเวลฟันเหมือนรัฐบาลสิงคโปร์เหมือนแบงก์ชาติสิงคโปร์แต่ว่าน่าจะมีบริหารจัดการ อะไรบางประการที่มันเดิมๆที่ทำกันมาตลอดไหมอะไรประมาณนั้น
อืม พอยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปนะ
นอกเหนือจากสองเรื่องนี้จะมีเรื่องอื่นอีกนะ
อืม อืม
มี
หมายถึงตอนนั้นใช่ไหม
ตอนนั้นเขาปะทะกันหนักๆชกกันหนักๆสาวหมัดใส่กันประมาณสัก
อืม พาดหัวหน้าหนึ่งอ่ะ
3-4 เรื่องหนักๆนี่แหละ
ขึ้นหน้าหนึ่งอ่ะพาดหัวกันอ่ะ
เหมือนปัจจุบันเลย
อืม
ผมย้อนกลับไปอ่านข่าวเก่าๆสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่เขาปะทะกันคลังแบงก์ชาติโอ้โห
ประเด็นยังเดิมๆอยู่ใช่ไหมคะ
ประเด็นเดิมๆนโยบายดอกเบี้ยนโยบาย
อืม ค่ะ
ค่าเงินบาท
ค่ะก็บนอยู่ตรงนี้แหละ
และ ไอ้ความขึงตึงในเรื่องของกฎกติกามารยาทในการปล่อยสินเชื่อ
ปล่อยกู้ รายย่อย นี่เป็นปัญหาคลาสสิกมาก
อะไร ดังนี้เป็นต้นมันก็เดิมเดิมเดิมกี่ปีกี่ชาติก็ทะเลาะกันอยู่ไม่กี่เรื่องแค่นี้แหละ
ทำไมแก้ไม่ได้อืม
ก็แบงก์ชาติเขาบอกว่ามันต้องมองระยะยาวและมันต้องยั่งยืนขณะที่ฝ่ายการเมืองเขาบอกว่า
ระยะสั้นจะตายแล้ว
ผมต้องตอบคำถามประชาชนทุกวันไอ้ปัญหาเฉพาะหน้าเราจะช่วยกันแก้อย่างไรดี
แบงก์ชาติบอกก็เป็นเรื่องของรัฐบาลต้องไปจัดการ
ก็ไม่รู้สิครับ ผมย้อนกลับไปผมก็พบว่าสมัยโต้งกิตติรัตน์ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์กับแบงก์ชาติที่เขาปะทะกัน มันก็ประเด็นเดิมๆมาวันนี้ รัฐบาลเพื่อไทยภายใต้การนำของเศรษฐาและอุ๊งอิ๊งกับแบงก์ชาติก็ยังปะทะกันด้วยประเด็นเดิมๆไม่มีอะไรใหม่ไม่มีอะไรที่แตกต่างไปจากเรื่องที่เคยทะเลาะกันมาในอดีต
ก็เจอปัญหาเดิม
แต่คราวนี้นะแต่คราวนี้ ครั้งนี้แรงต้าน โต้งกิตติรัตน์ที่แรงผิดปกติ คิดภาษาผมนะ
ว่า
หลังจากที่เห็นพี่ๆทั้งหลายทั้งปวงมาต้องเยอะแยะหนึ่งน่าจะมาจากหนึ่งความไม่ไว้วางใจนักการเมือง
เข้าชื่อกันเหรอ อันนี้น่าจะชัดเจนมันเป็นภาพ
ทันทีที่ฝ่ายการเมืองเสนอชื่อ ทันทีที่ฝ่ายการเมืองเสนอชื่อ
เสนอชื่อใครมา แต่มาจากฝ่ายการเมือง
และคนที่ถูกเสนอชื่อที่หน้าผากมีตราพรรคการเมืองที่ชัดเจนสักนิดหนึ่ง เขาก็ระแวง
ค่ะ
ยังไม่ทันได้ทำอะไร ไม่ต้องฟังว่าคิดอะไรอยู่
ยังไม่ทันเสนอขั้นตอนกระบวนการผ่านเลยเห็นชื่อลำไร
พอเห็น รอยประทับที่หน้าผาก เขาก็ไม่เอา
ค่ะก็ต้านเลย
อันนี้ก็เป็นประเด็นพื้นฐานนะแต่หนักไปกว่านั้น ตราการเมืองที่หน้าผากดันเป็นตราของพรรคเพื่อไทย
โอ้ ชัดเลย
เมื่อเห็นตราของพรรคเพื่อไทยความรู้สึกของอีลีทของเทคโนแครตของคนแบงก์ชาติเข้าทะลุไปถึงคนที่ชื่อทักษิณชินวัตร พูดง่ายๆเขาไม่ไว้ใจ
เขาไม่ไว้ใจ
นักการเมืองมันก็เป็นปัญหาพื้นฐานอยู่แล้วยิ่งเห็นชื่อทักษิณ ยิ่งเห็นเงาทักษิณเขายิ่งระแวง หนัก มากขึ้นไปอีก
ใช่
ถูกไหมสองแรงบวก
แน่นอนดูจากกระแสต้านแรงมาก
การเมืองด้วย การเมืองด้วย เงาทักษิณด้วย
ใช่ค่ะมันก็บวกเข้ามาไง
ภาพการเมืองเงาทักษิณเป็นสองแรงบวกทำให้ แรงต้านเยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกินอีลีทในสังคมไทย
แรงต้านหนักมาก
เขาต่อต้านคุณทักษิณนะพูดกันตรงๆพูดกันตรงๆชาวบ้านจะอะไรอย่างไรก็เรื่องของชาวบ้านแต่อีลีทในสังคมไทยเขาไม่เอาทักษิณนี่ก็คือปัญหา ทำอะไรอย่างไรเขาก็ระแวง กันไปหมดนะครับ อย่างที่สามนี่หนึ่งไม่ไว้ใจนักการเมืองสองระแวงหนักขึ้นไปอีก
ใช่ เพราะว่ามองไปถึงคุณทักษิณ
เพราะมองทะลุไปถึงเงาทักษิณ
ใช่
ประเด็นที่สาม ระหว่างโต้งกิตติรัตน์กับแบงค์ชาติมีเรื่อง ขัดแย้งกันมาก่อนถึงขนาดด่าออกสื่อ
ใช่
ไอ้ที่ผมเล่าไปแล้วไง
นั่นแหละ
ถึงขนาดด่าออกสื่อ ถึงขนาดด่ากันออกสื่อแต่คำว่าด่ากันออกสื่อ
ไม่ใช่มาด่าอะไรกันนะ
เขาก็ด่าแบบพูดดี ไอ้อย่างเอาแค่บอกว่าเฮ้ยในปัญหาที่เกิดขึ้นในปัญหาที่เห็นที่เป็นอยู่มันต้องช่วยกันรับผิดชอบนะเว้ย จะท่องแต่ระยะยาวไอ้ระยะสั้นๆเฉพาะหน้าให้กูรับผิดชอบคนเดียวได้ไงมันทำไม่ได้หรอกการเงินการคลังมันต้องคู่ขนานกันไป ก็ไม่รู้สิ
อืม
ไม่รู้ว่า
อ่ะ
ทีนี้ที่เขาด้วยความที่ชื่อนี้กับแบงก์ชาติมันเคยทะเลาะกันมาก่อนไง
เหมือนเป็นของแสลงอ่ะ
มันเป็นปัจจัยซ้ำเติม และสิ่งที่เป็น รอยแผลที่อยู่ในใจของคนแบงก์ชาตินะคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไรฮะ
สมัยยิ่งลักษณ์จำได้ไหม โต้งทุบโต๊ะเลย โต้งทุบโต๊ะเปรี้ยงเลย
อืม
โต้งไปเสนอนายกยิ่งลักษณ์ให้ใช้อำนาจออกพระราชกำหนด
ค่ะ
ไม่ออกเป็นพรบมันช้า
เอาพระราชกำหนดเนี่ยเร่งด่วน
ออกเป็นพรบต้องส่งร่างพรบ เข้าสภา
เข้า
กระบวนการของมันยาวปีหนึ่ง
ไม่รู้จะจบไหม
ดังนั้น
ออกพระราชกำหนด
ใช้อำนาจพิเศษตามรัฐธรรมนูญออกเป็นพระราชกำหนดไปเลย
ผ่านครม.มาใช้ได้
บังคับใช้ไปเลย
อืม
แล้วค่อยไปเอาเข้าสภาทีหลัง
เออ
โอเคแล้วใช้เสียงข้างมากไปประคับประคองให้มันผ่านสภา
ค่ะ
โอเค
อันนี้เป็นตามกระบวนการ
พรก.ที่เสนอให้ทุบโต๊ะและประกาศบังคับใช้เลยนั้นก็คือพระราชกำหนดผ่าตัดกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน เรียกเป็นภาษาต่างดาวว่ากองทุน FIDF
ค่ะ
ปฏิบัติการทุบโต๊ะออกพรก.ครั้งนั้น ทำให้แบงก์ชาติเสียหน้าหนักมาก
อืม
เป็น อะไรที่เป็นรอยแผลเป็นที่อยู่ในหัวจิตหัวใจของคนแบงก์ชาติ
อืม
ต้องเข้าใจนะ เทคโนแครต ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ขึ้นชื่อว่าเทคโนแครต โอ้องค์เยอะนะ
อืมเป็นธรรมดา เข้าใจได้ใครอยู่ในระบบ
โอเค
อืม